บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบีนะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัลลอฮุมมะละกัลฮัมดุกุลลุ วะละกัชชุกรุกุลลุ วะอิลัยกะยุรญะอุลอัมรุกุลลุละกัลฮัมดุฮัตตาตัรฎอวะละกัลฮัมดุอิซารอดีตะวะละกัลฮัมดุบะดัรริฎอ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่น้องผู้มีเกียรติผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ฮะลากอนี้จะมาคุยในฮะลากอที่เกี่ยวกับ มุสลิมเราเมื่อประสบกับภัยพิบัตินะครับชีวิตของมุสลิมเมื่อประสบกับภัยพิบัตินั้น จะทำอย่างไร นะ ดังที่เราทราบแล้วว่านะ เมื่อเรามีความศรัทธานะครับศรัทธาคำว่าศรัทธานั้นมุมินนั้นต้องมีหลักคิด นะหลักคิด ในเรื่องของการศรัทธา นะ อันดับแรกเลยนะ อันดับแรกเลย เราจะต้องรู้ว่านะครับเราจะต้องรู้ว่า ทุกชีวิตที่อยู่บนโลกดุนยานี้ อัลลอฮ์ทดสอบ เพราะโลกดุนยาเป็นเรื่องการทดสอบ มันมีคำพูดอยู่หลายคำพูด ผมได้ไปพบเจอและรู้สึกเศร้านะครับเพราะว่า บางคน บอกว่าเขาเนี่ย เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้ว มันเหมือนกับมีอาการเสียใจ นะที่ตัวเองได้เป็นมะเร็งประสบกับโรคมะเร็งระยะสุดท้าย เพราะอะไรเพราะคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายก็คือเหมือนกับรู้ว่าไม่นานจะตาย แต่ที่สิ่งที่น่าเศร้าก็คือจากคำพูดที่สะท้อนออกมาจากบุคคลคนนี้นะครับบุคคลที่ประสบกับ ลักษณะนี้เป็นมุสลิมเนี่ย เขาตัดพ้อนะครับ ตัดพ้อกับอัลลอฮ์ ว่าทำไมอัลลอฮ์ ถึงมาทดสอบกับฉันล่ะ ฉันเป็นคนที่ทำบุญช่วยเหลือเด็กกำพร้าจ่ายซะกาต นะเห็นคนเดือดร้อนก็ช่วยเหลือทั้งหมดละหมาดไม่ขาดทำทุกอย่าง ทำทุกอย่าง แต่ทำไมอัลลอฮ์มาทดสอบ กับฉันกับในเรื่องนี้ นี่คือตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงในสังคม นะ ว่า ลักษณะเนี้ยมันแสดงถึงเรา ยังไม่เข้าใจในบริบทของชีวิตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มานะ เพราะฉะนั้น อันดับแรกเลย นะอย่าลืมว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นะได้ให้เราทุกสิ่งทุกอย่างนะเราต้องยินดีต่อกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันดับแรกเลยซุนนะห์ธรรมเนียมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ระบบระเบียบ ที่อยู่บนโลกนี้นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงทดสอบกับมนุษย์ทุกคน นะ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นผู้ศรัทธาหรือเป็นกาเฟร เราจะเห็นได้ว่า ผู้ศรัทธา ที่ยากจน ก็มี ทั้งที่เขาละหมาดไม่ขาดอะไรไม่ขาดจ่ายซะกาตถือบวช ผู้ที่เป็นกาเฟรผู้ที่ไม่ศรัทธาร่ำรวยยิ่งกว่าอะไรซะอีกร่ำรวยมาเศรษฐีมหาศาลทั้งที่เขาไม่เคยสุญูดต่ออัลเลาะห์สักครั้งเดียว เพราะนั่นคือโลกดุนยา นะครับนั่นคือโลกดุนยาแต่สิ่งที่อัลเลาะห์ตอบแทนให้กับผู้ศรัทธานั้น มันมาก เกินสิ่งที่ตาเราเห็นเกินสิ่งที่หูของเราได้ยิน เกินสิ่งจินตนาการของจิตใจของเรา และมันมากเกินกว่าที่เราจะเอาอิบาดะห์ของเราไปแลก เพราะฉะนั้น เราทำหน้าที่ของเราให้เหมาะที่สุดยอมรับในกฎเกณฑ์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือหลักคิดของผู้ศรัทธาดังนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะได้กล่าวไว้ในอัลหะดีษในซอฮีฮ์มุสลิมนะรายงานจากท่านซุฮัยบนะได้กล่าวว่าท่านศาสนทูตศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอาญาบันลิอัมรินมุมินอินนะอัมรอฮูกุลละฮูค็อยรุน นะ วะลัยซะซากะลิอะฮัดินอิลลาลิลมุมิน อินอัศอบัตฮุสซัรรอ ชะกะรอฟะกานะค็อยรัลละฮ์ วะอินอัศอบัตฮุดรรอ ซอบะรอ ฟะกานะค็อยรัลละฮ์ นะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า มันเป็นเรื่องแปลก นะของ กิจการของมุสลิม มันเป็นเรื่องแปลกเกี่ยวกับเรื่องราวของ ผู้ศรัทธา นะว่าการงานของผู้ศรัทธาทั้งหมดนะจะเป็นความดีหมดเลยถ้าเขามีอีหม่านและเขาเจ้าเข้าใจหลักคิดในเรื่องของความศรัทธาในจุดยืนของผู้ศรัทธานะ การงานของผู้ศรัทธานั้น จะเป็นความดีทั้งหมด หะดีษนบีบอกต่อไปว่า และปรากฏการณ์เหล่านี้ที่ไม่ว่าจะเป็นชีวิตจะเป็นไปในทางบวกชีวิตจะเป็นไปทางลบแต่ถ้าเขาเป็นผู้ศรัทธาแล้วเขาจะได้ความดีทั้งหมดนั้น จะไม่เกิดกับผู้ใดยกเว้นผู้ศรัทธา เนื่องจากอะไร อินอัซอบัตฮุสซัรรอ อินอัซอบัตฮุซัรรอชะกะรอฟะกานะคอยรัลละ ถ้าหากว่า ความ สุขความดีมาประสบกับเขา ความสุขความดีมาประสบกับเขา เขาก็ชุกรกับคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนั่นก็เป็นความดีสำหรับเขา ว่าอินอัซอบัตฮูดรรอและเมื่อหนึ่งเมื่อไรที่ความเดือดร้อน การทดสอบจากอัลลอฮฺมาประสบกับเขา ซอบารอเขาซอบาร ฟะกานะค็อยรันละและนั่นก็เป็นความดีกับเขาดังนั้นเมื่อเรารู้จากจุดนี้แล้วชีวิตของผู้ศรัทธานั้นนะเมื่อประสบกับความดีงามความสุขสบายความสำราญเราชุกรขอบคุณอัลลอฮ์เราก็ได้ความดี เมื่อเราประสบกับภาวะคับขันภาวะคับแค้นภาวะเดือดร้อน นะตกไปเพื่อทดสอบจากอัลลอฮ์ให้พี่น้อง เอติซาบ นะครับให้พี่น้องเชื่อว่านี่คือบทให้พี่น้องซอบัร และเชื่อว่านี่คือบททดสอบของอัลลอฮ์และอัลลอฮ์จะไม่ให้ความลำบากของเรา จากการอดทนของเรานั้นสูญหายแม้แต่เพียงนิดเดียวนั่นคือได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นอัลกุรอานได้กล่าวว่าไง วะลานับลุวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟิวัลญูอวะนักซิมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซัมรอตวะบัชชิริสซอบิรีน นี่คือสิ่งที่ระบุถึงว่าอัลลอฮ์จะทดสอบทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ศรัทธาไม่ว่าจะเป็นผู้ปฏิเสธ บนโลกนี้ เพราะโลกนี้ไม่ใช่ จุดของการตัดสิน นะ ไม่ใช่จุดของการตัดสินว่าถ้าบุคคลที่อยู่บนโลกนี้สุขสบายแสดงว่าเป็นคนดี ถ้าบุคคลที่อยู่บนโลกนี้ลำบากแสดงว่าเป็นคนชั่วไม่ใช่ เป็นโลกของการตัดสินความดีความชั่ว แต่เป็นบททดสอบที่อัลลอฮ์รู้ฮิกมะห์อัลลอฮ์รู้ถึงเบื้องลึกถึงเหตุผลของการทดสอบของพระองค์ นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในกุรอานว่าและแน่นอนเราจะทำการทดสอบสู่เจ้าด้วยกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากความเขาความหวาดกลัว อัลญัวคือความอดหิวโหยความอดนะ วะนักซิมินันอัมวานและการขาดแคลนทรัพย์สมบัติวัลอัมฟุตการขาดแคลนชีวิต นะ การขาดแคลน ผู้คนนะ วัตสมรอดการขาดแคลนผลผลิต นะ ต่างๆวะบชิริซอบิรีน แต่อัลลอฮ์ว่าโอ้เจ้ามุฮัมมัดจงแจ้งข่าวดีกับผู้อดทนเลย ผู้อดทนที่อดทนต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ได้อิบติลาอัลลอฮ์ได้ทดสอบเขา นะ โองการต่อมาบอกว่าอัลลซีนะอิซาอัศอบัตฮุมมุซีบะตุนกอลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน บุคคลที่อดทนดังกล่าวนั้นคือใคร อัลลซีนะอิซาอัศอบัตฮุมมุซีบะห์ ก็คือบุคคลที่เมื่อภัยพิบัติได้ประสบกับพวกเขา กอลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเขาก็จะกล่าวว่า แท้จริงแล้วเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ และแท้จริงแล้วเราก็กลับไปหาพระองค์นะ โองการต่อมาก็ได้บอกว่าอุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมมิรร็อบบิฮิมวะเราะห์มะฮ์วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูน บุคคลดังกล่าวนี้หมายถึงใคร ก็หมายถึงบุคคลที่ เมื่อประสบกับความทุกข์ยากต่างๆประสบกับภัยพิบัติต่างๆนะแล้วเขาอดทน และเมื่อเขาอดทน นะครับต่อภัยพิบัติต่างๆเขาก็ ยะติซาบต่ออัลลอฮ์ นะก็คือขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะก็คือกล่าวว่าอินนาลิลลาฮิ แท้จริงแล้วเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนและแท้จริงแล้วเราก็ได้กลับไปยังพระองค์นะ บุคคลดังกล่าวนี้อุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมมิรร็อบบิฮิมวะเราะห์มะห์ บุคคลดังกล่าวนี้แหละ ที่เขาจะได้รับการศอลาวาตจากองค์อภิบาลของพวกเขา วะเราะห์มะห์และความเมตตา นะ คำว่าศอลาวาตเขาจะรับการศอลาวาตจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ศอลาวาตให้กับมักลูกให้กับบุคคลที่ มีความอดทนนั้นก็คือจะ อัลลอฮ์จะ ให้อภัยกับเขาหรือนักปราชญ์บางท่านว่าอัลลอฮ์จะสนะจะชมเชย เขาต่อหน้ามวลมาลาอิกะฮ์บนฟากฟ้าบุคคลจะเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ชมเชย นี่คือไม่มีอะไรที่ดียิ่งให้เท่ากับอัลลอฮ์ชมเชย นั้นบุคคลที่เมื่อประสบภัยพิบัติ อัลกุรอานบอกว่า อุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมมิรร็อบบิฮิมบุคคลที่จะรับการชมเชยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะเราะห์มะห์และความเมตตาจากอัลลอฮ์ วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูน และบุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่รับทางนำนะ ดังนั้นจึงสรุปได้สองอย่างนะครับในตอนนี้ก็คือ หนึ่งการทดสอบนั้นอัลลอฮ์จะทดสอบ กับมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ศรัทธาหรือผู้ปฏิเสธ สอง สำหรับมุมินผู้ศรัทธานั้น เมื่อได้รับบททดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องอดทน อดทนต่อสิ่งที่เขาทดสอบ นะและเชื่อว่านี่คือกฎออกกฎดัดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะและขอดุอาต่ออัลลอฮ์นั้นให้เราพ้นจากบททดสอบนี้ นะและเชื่อว่าสักวันหนึ่งอัลลอฮ์ก็จะให้เราผ่านพ้นไปด้วยดีนั่นคือบุคคลที่รับความดีความดีในที่นี้นะครับพร้อมกับเขากล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนในขณะที่พบกับบททดสอบกล่าวคำตรงนี้นะอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงเราแล้วเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และแท้จริงแล้วเรากลับไปยังพระองค์ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเขาจะรับสองอย่างหนึ่งบุคคลเหล่านั้น เขาก็จะได้รับ นะศอลาวาตก็คือการชมเชยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ และอัลลอฮ์ก็บอกอีกว่าวะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูนและเป็นบุคคลที่รับฮิดายะห์ทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเช่นเดียวกัน มีตัวบทอัลหะดีษ ที่ระบุ ดูอาเกี่ยวกับบุคคลที่ประสบกับภัยพิบัติเพิ่มเติมจากที่ถูกระบุไว้ในอัลกุรอาน นะครับนั่นก็คือตัวบทอัลหะดีษที่รายงานโดยอุมมุสลามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาซึ่งเป็นภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนางได้กล่าวว่าสมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล มามินอับดินตุซีบุฮูมุซีบะตุนฟะยะกูลุอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ฉันได้ยินท่านศาสนทูตศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มามินอับดิน ตุซีบุฮูมุซีบะตุนฟะยะกูลุอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน อัลลอฮุมมะจุรนีฟีมุซีบะตีวะอัคลิฟลีค็อยรัมมินฮา อิลลาอัจรฮุลลอฮุฟีมุซีบะติฮ์วะอัคลฟะละฮูค็อยรอมมินฮา นางได้กล่าวว่า ฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ไม่มีบ่าวคนหนึ่งคนใดที่ได้ประสบกับ ภัยพิบัติ แล้วเขาได้กล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเขาได้กล่าวว่าแท้จริงแล้วฉันเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และฉันนั้นจะกลับไปยังพระองค์ แล้วก็กล่าวดุอาต่อไปว่าอัลลอฮุมมะยุรนีฟีมุซีบะตีวะอัคลิฟลีค็อยรอมมินฮา โอ้อัลลอฮ์ จงให้ผลบุญตอบแทน กับฉัน ในสิ่งที่ฉันได้ประสบภัยพิบัติ และขอพระองค์นั้นได้ทรงทดแทนสิ่งที่ดีกว่า จากสิ่งที่ฉันได้ประสบ ภัยพิบัติดังกล่าว อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนผลบุญให้กับเขาและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะ นำสิ่งอื่นที่ดีกว่าทดแทนให้กับเขานะครับนี่ก็คือชีวิตของผู้ศรัทธา นะครับ และเมื่อพบกับภัยพิบัติ เขาก็อดทนและเขากล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนและหลังจากนั้นถ้าหากว่าจะกล่าวดุอาเพิ่มเติมไปอีก ก็ให้กล่าวว่าอัลลอฮุมมะยุรนีฟีมุซีบะตีวะอัคลิฟลีค็อยรอมมินฮาก็คือโอ้อัลลอฮ์จงให้ผลบุญกับฉัน ในสิ่งที่ฉันได้ประสบกับภัยพิบัติและขอพระองค์นั้นได้ทรงตอบแทนสิ่งที่ดีกว่าให้กับฉันหรือขอพระองค์นั้นได้ทรงทดแทนสิ่งที่ดีกว่าให้กับฉันและ นะท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าแน่นอนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็จะให้ผลบุญกับเขาและจะทดแทนสิ่งที่ดีกว่าให้กับเขาซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกนะชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะนัสตัฆฟิรุกะวะนะตูบุอิลัยกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์